อะไรลง
สวัสดีทุกคนดูพี่น้อง
ดีทุกคนพี่น้อง
<laughs> พี่น้องวันนี้มีแดด ดู มีแดดลูกหิมะขาวโปร่งเลยเนาะเน็กเนาะ อู้ดูภูเขาเน็ก <laughs> ภูเขาหัวโล้นเป็นสีขาว บรรยากาศสวยงามเนอะพี่น้องเนาะ หนาวไหมเน็ก นายแบบของเราวันนี้จะมาทำอะไร
มาหนึ่ง
<laughs> มาเล่นอันนี้ใช่ไหมค่าจ้างคืออะไร มาดีพี่น้อง อยากให้เชเน็ก เดี๋ยวไปทำกันบ้านมาถ่ายแค่แป๊บเดียวเอง เนาะดูแสงแดดวะนี่ วันนี้มีแสงแดดตรงนี้เลยเน็กใช่ไหมเนินๆเนี่ย
ไหนไหนตรงไหน
นี่แหละ
มันต้องมีลายก่อนนะ
นี่เลยรอยใครทะลุลงไปเลย
โอ้ อันนี้มันเป็นเหมือนกับนี่
เดี๋ยว
ไหนลองดิ
ลองดู มันไม่ไหลดอก
มันไม่ลื่นนะแม่
มันต้อง
โอ้หิมะโคตรเยอะ
ทำลายมันก่อน ใช่มันหนามาก มันต้องทำลายลงไปก่อน กระดึบกระดึบ
มันไม่ไปอ่ะแม่เพราะว่า มันหิมะโคตรเยอะ
เหรอ ทำร่องให้มันก่อน แล้วค่อยขึ้นมาเล่นอีกรอบหนึ่ง
ลุกขึ้นดีกว่าว่ะ เหมือนอยากแล้วแม่ทำ
เดี๋ยวให้สเน็กทำร่องรอยก่อน หรือจะเอาตรงนี้นี่เนินสูงมาก จังนกลองจิบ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  บรรยากาศนะคะทุกคน บ่าย 3เสียงนกร้อง นู่น นายแบบของเรา เดี๋ยวก็ไปทำงานเลยน้อง มาถ่ายก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ เพื่อมีคลิปลง เพื่อจะได้100 วิว บางคลิปก็ไม่ได้100 วิวดอกพี่น้อง เพื่อจะเงินเดือนเจียวฮะ ไหนโคตรหนาเลยนะทุกคนนั่นเองเนาะ ไม่ถึงจะไปยืนข้างล่างเหรอ
ฮะ
ยืนข้างล่าง
ก็ไปยืนข้างล่างก็ได้
โคตรลึกเลย เดี๋ยวเด้อ
แป๊บนึง
<laughs> ไหนทางลง นี่นี่นิดเดียวนี่นะ ใส่หมวก มันจะไหลไหมเนี่ย
โอ้ มันไม่ลื่นเลย โอ้ ไม่ไปเลยว่ะ
เอ้ย
มันไม่ลื่นอ่ะ
เอ้ยลื่นอยู่นี่น่ะเอาไปใหม่รอบนี้มันต้องลื่นเพราะว่ามันต้องเคลียร์ทางก่อน
เออใช่
เออ
ฉลาดกว่า
เสียงนกร้อง นกร้องมันไม่หนาวนี่ว่านกนี่ฮะ นกมันไม่หนาวนี่ฮะ มันก็จะหนาวคือกันแหละเนาะ เอาให้มันตามทางมันมาดิ ของทำทางเลี้ยวเนาะ อี
มันไม่ลื่นอ่ะ
ลื่นแล้ว แต่ของอ่ะไปตามทางแต่ของไปเลี้ยวผิด ไปมา หรือจะให้แม่หนิงทะลุดูบ้าง ให้แม่หนิงทะลุไหม
โอ้
อ้าว
น่าไม่ได้หรือมั้ง
ต้องใส่กางเกงกันฝนด้วยนะพี่น้องว่าไงมันจะเปียก
มันไม่ใช่สำหรับคนแก่
เอา ฉันก็อยากเล่นเหมือนเธอเนาะ
เออลองไหมล่ะ
เอารอบนี้ก่อน <laughs>
อ่ะเราไม่ใช่อันนั้น
ได้เหรอ
เอ๊ะมันก็ได้อยู่นะ ไม่ได้
ต้องเอาที่รองตูดปะ
ลองไหมล่ะ
เออ ต้องเล่นตรงเนินนะมันจะไหลลงแต่ว่าเนินมันไม่ค่อยสูงเนินโรงเรียนเธอสูงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืม
ในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีลายของมันอยู่แล้ว
นี่
มันจะลื่นไปๆเลย
อู้เหมือนสไลเดอร์เลยเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมาดูกันมาดูกัน เอาก็เอาขาไปข้างบนไง เออแล้วก็ถลายลง <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
เออเออเอออะไรอะไร
โอ้ยแกกดถ่ายหรือเปล่าอ่ะเน็ก
ก็ถ่ายอยู่น่ะ <laughs> <laughs> บอกแล้วมันต้องไว้สำหรับเด็ก โอ๊ยหิมะเต็มตูดเลย
มาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลงพลาดตั้งแต่เริ่มละ
โอ๊
เอ้ย
ย ไกลกว่าเดิมเหรอ
เออ รอบนี้ไกลแท้
ไปหมดแล้ว
ไหนเงยหน้าขึ้นไหน เงยหน้าดีๆถ่ายรูป ทำคือคนหนึ่งบ่ได้
ฮะ
ไปอีกรอบ
โอ้
ลุก เจ็บตูดไหมเนี่ย
ไม่ได้เจ็บ
ทุกคนใครอยากมาเล่นหิมะ
อย่างนิดนึงอะเพราะว่าไม่ได้เอาถุงมือมา
เออเนาะลืมถุงมือมา ไปรอบสุดท้าย
มันอีกลองไหมล่ะ
เดี๋ยวให้เธอรอบนี้ก่อนนะแม่หญิงจะลอง ให้เธอถ่ายให้ฉันนะ <laughs> คอยดู Ning คอยดู Ning เล่น ลงผิดด้าน Ning ละ อุ้ย มันเสียวอ่ะ
เสียว
เหมือนมันไวอ่ะ อ่ะ ขาวไปหมดเลยพี่คน
มาดูดิเนี่ยออกกับได้ก็ไม่ได้
อุ้ยดูธรรมชาติที่สวยงามนะทุกคน มันค้างตามกิ่งไม้นะคะ นี่ หอบเลยเลยนะ เฮ้อสบอสนึกว่า ไม่ใช่ของผู้แก่ผู้เฒ่าสะ ของเล็กน้อย หนาว เมื่อยหอบ เอ้า เดี๋ยวไปถ่ายต้นนี้อีกแป๊บ นี่มันมืดไหมกล่ะพี่น้องฟ้าฝน ท้องฟ้ามืดไหมกะ มันก็จิตกอีกกันเด้